ครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันยักตั้งนึงเนาะ ก่อนแดดสิฮ้อนก่อนครับ อ่า น้ำเลิกป่ะมึงเนี่ย ตั้งต่อไปครับผม ที่การใส่กันนี่แหละครับ คือด่างจับเข่าล่าง คือออกเนาะ จับเข่าล่างคือออกครับการใส่ด่าง ทางขาเข้ากับเตะน้ำไปน้ำเนาะให้เรือมันลอยครับ เร่งเป่าครับเร่งเป่ากัน ไปไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ความสิแล้วเนาะ กลางดางเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเข้ามาไล่กันเนาะบัดนี้ แน่ใจว่าจะมานบ่ เจ้าก็บ่ค่อยพากันไล่แล้วครับปานบ่ค่อยติดช่วงนี้ บัด เดี๋ยวไปนี่เห็นผมผู้เดียวครับมีผมผู้เดียวไล่อยู่นี่ ถ้าปลาติดคนไล่ก็สิหลายเนาะอันนี้ปลาบ่ติดครับ คนไล่ก็บ่ค่อยมีเนาะ ครับผมลุยกันเลยเนาะ เพื่อบ่เสียเวลาครับมันจะฮ้อนก่อน มาจูนให้เลย เริ่มกันเลยครับ มันจะเป็นยังไง ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว จับขึ้นก็ดิ้นเลยแต่ว่าบ่รู้ว่าจะอยู่บ่ โอ้ มันไปแล้วบ่น้อเนาะ โอ้ ปลาขึ้นรถดีเนาะมันนี่ เหมือนมันจะบ่อยู่ครับ อยู่อยู่ โอ้ยหวานบ่อยู่ ครับอยู่อยู่ครับตามแรกมาแล้ว ตามแรกครับปลานิล โดดลงเลย ตามอีกแล้วตามอีกแล้ว มีลุ้นครับมีลุ้น โอ้ โอ้ อุ้ยสองครับ สองหรือสาม สองหรือสาม โอ้โอ้โอ้ด่างกระเข่งด่างกระเข่งเรียกมาหอด สามครับ เออเอาละเอาละ คือแล้วครับ เดี๋ยว อ่า เอาครับ มันมีได้สามเนาะ โอ้กล่องน้ำถึงกล่องเขาบ่ เป็นนักๆอยู่ครับ เป็นนักๆอยู่เป็นนักๆอยู่ <laughs> เอาละครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่เออ อ๋อตัวงามๆครับตัวนี้ครับ กำลังงามๆ โอ้ ของห้องก็จะเปียกละมั้งผมว่านี่ มาอีกแล้วครับ หนึ่งตัว ตัวหนึ่งครับ ทั้งไม้ทั้งปลาครับข้างล่าง ทั้งไม้ทั้งปลา ไม้ก็ไม้ปลาก็มี บ่รู้ว่าปลาจะอยู่บ่ ติดปลาก็ต้องมีไม้ครับ มาลุ้นว่าปลาจะอยู่บ่ ไปแล้ว โอ้ ดึงอยู่ดึงอยู่ โอ้ ปลายังครับปลายัง ปลายังคือดึงแห้งแท้ โอ้ย ดินแห้งแท้ตัวนี้หน่อยนึง เอา มีอีกวะครับ ยังดึงอีกยังดึงอีก ยังมีโลนอีกครับ เอาละ นี่ครับมาแล้ว โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวงามครับ มีอีกเอา มีเก่าอีกครับ สั่นว่าเนี่ย มีอีกไหมเอาดึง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 อีกแล้วดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้วครับดึงอีกแล้ว โอ้ยตัวน้อยแท้ ไม่ได้สิหลุด ข้างล่างมีอีกครับ เดี๋ยวสาวปลาก่อน ไม่กับพ่อไม่ครับ ปลาก็พ่อปลาโอ้ยไปซ้ำ ไปครับรุดแล้วตัวหนึ่ง อ่ะ ได้ติดสามได้สองก็ยังดีเนาะ ตัวหนึ่งอยู่ใต้ท้องเรือครับดิ้นไปเลย อ่ะ เอาละครับถือว่าสำเร็จ ถือว่าใช้ได้ โอ้มีเบ็ดติดพร้อม เบ็ดครับนี่ มีอีกบ่มีอีกบ่ มีอีกบ่ อืมอีกตัวหนึ่งครับ ดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ เอาละ เอาละครับ ตัวหนึ่งนะ โอ้ยกล่องเข้ากับเปียกแต่น้ำครับ ดิ้นอีกแล้วครับดิ้นแล้วโอ้ยมันเป็นหลุดเลยดิ ตัวหนึ่ง มาสองครับ สองเลยอันนี้ ตัวหนึ่งเหมือนมันหลุดครับตะกี้ ฮะ สำเร็จครับสำเร็จ ฮะ ฮะ นี่ตัวหนึ่งครับ อ๋อ ตัวหนึ่งครับ อืม มาแล้ว กำลังมากำลังมา อืม ติดไม้ ทั้งป่าทั้งไม้ เอาเอา โอ้ โหหิน อืม ปีกด่างครับตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ครับนี่ โอ้โอ้ ดิ้นอีกแล้ว โอ้ใหม่กับพ่อใหม่ อือหือหืออยู่ใดอยู่ใด ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว บ่แม่นอันนี้เด้ออันนี้บ่ดิ้น นี่ดิ้นบ่ได้ นี่ครับ สองตัว สองตัวครับนี่ อือหือ อืม ของเราเบิ่งได้บ่น้อ อืม ของหยังน้อบัดนี้ อืม เอามันอยู่น้ำปลาบ่อ๋อสองตัวครับ อ่าอันนี้สองตัว ดิ้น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  โอ้ ปลากระติดยากระติด ปลาก่อนหนึ่งตัว ได้ใช้ได้ เหลืออีกปอมหนึ่งครับเหลืออีกปอมหนึ่ง ปลาดึงปลาดึง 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 นี่ครับอีกหนึ่งตัว
โอ้คือปวดเอาปวดเอาแท้
<laughs> โอ้หอมก็พ่อนี่ละ สองสองสามตั้งปั้นกันบ่ค่อยดีดอก ก็พ่อตั้งแรกนี่แหละ เรียบร้อย เมื่อ ติดว่าครับสะดุ้ง ปลาจะบ่ค่อยติดจังไดบ่คนหาก็บ่มีแหม เฮ้ยเขาเจ้าสิหยุดสงกรานต์บ่ ครับผมตอนนี้ผมก็เข้าฝั่งเรียบร้อยแล้วเนาะ ครับผมจะให้เบิ่งผลงานกันครับสำหรับการไล่ปลามื้อนี้เนาะ นี่ครับผลงานของเรา ก็น่าจะได้ยักสิบกิโลอยู่ดอกเนาะ ประมาณสิบสองสิบสามโลน่าจะประมาณนี้ครับ ไล่ปลาอยู่หาเทียเนาะ ถือกอยู่สองเทียครับ ถือกอยู่สองตังเนาะ แต่ว่าบ่แน่ใจครับว่า สิลงให้เบิ่ง หมดทุกอัน ทุกเทียที่ไล่บ่ เพราะว่า อาจจะตัดคลิปตัดต่อคลิปบ่ได้ครับ เพราะว่าความความจำมันอาจจะเต็มเนาะ ถ้าลงบ่หมดจังใดก็ขออภัยนำครับ เพราะว่าพื้นที่บ่เพียงพอนะพื้นที่จะเก็บมันหน่อย ครับผมนี่ก็คือผลงานของเฮามื้อนี้เนาะตอนนี้ก็น่าจะใกล้ๆเที่ยงแล้วครับ ครับผมจังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมคือเก่าเนาะ ขอปิดคลิปไปด้วยบรรยากาศตอนเที่ยงๆครับผม อยู่เขื่อนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม